สวัสดีทุกท่านครับ เช้านี้ก็คุยกัน นะครับ คุยกันท่านนักลงทุนก็โห ฟังคลิปเมื่อวานก็ สนใจกันจำนวนมากครับ สนใจกันจำนวนมาก หลายท่านก็บอกเออ อาจารย์โอ้โหที่เห็นอาจารย์มาสิบกว่าปีนี่อาจารย์พูดอย่างนี้ดีและตามธรรมชาติของอาจารย์นั่นแหละ เออเออกูกูมึงมึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ไอ้คำสรรพนามการผสมพันธุ์กันอะไรต่างๆของมนุษย์เรานี่ก็เอาบ้างก็ดีเหมือนกันเออมันก็ hardcore ดีครับผมทีนี้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ที่ที่ท่านนักลงทุนสสอบถามมากันก็คือในเรื่องของเฮ้ย อาจารย์ลองเล่ารายละเอียดของไอ้ไอ้เรื่องที่โบรกเกอร์มันมันจ้องจะกินกินเงิน นักลงทุน มันมันทำยังไง อะไรประมาณนั้นนะครับผม เออก็อาจจะคุยกันนะครับคุยกัน ไอ้เรื่องโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ไหนโบรกเกอร์อะไรหรือโบรกเกอร์ ชื่อเสียงเรียงนาม <laughs> อะไรก็ อย่าไปพูดถึงมันเลยครับพูดเดี๋ยวมันก็จะเดือดร้อนนะครับผมเดือดร้อน เดือดร้อนทั้งไอ้ไอ้ไอ้คนพูดก็คือตัวผมเองครับเบอร์หนึ่งเลยโดนก่อนนะครับส่วนในไอ้ทางตลาดหุ้นเนี่ยเราก็อาจจะ มโนเองแล้วกัน ว่าเป็นตลาดหุ้น มาเลเซียอินโดนีเซียหรือว่า ไอ้ฟิลิปปินส์หรือว่าไอ้ไอ้ไอ้ DAX เยอรมันหรือไอ้ เอฟ ที เอส อี ร้อยหรือไอ้ไอ้ดาวโจนส์ไอ้ อเมริกาอะไรก็ว่าไป เอาเป็นว่าตลาดหุ้นที่เราพูดถึงมันมันเป็นตลาดหุ้นของของไอ้ไอ้มนุษย์โลกเราแล้วกันนะครับไอ้มนุษย์โลกเราส่วนกลไกที่ว่า ไอ้กลไกที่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 ว่าไอ้ตลาดหุ้นแต่ละตลาด มีวิธีการ มีกลไกอย่างไร ในการที่จะช้อนเอาเงินนักลงทุนเข้ามาในกระเป๋าของตัวเองนะครับ ไอ้ไอ้ตลาด เอ่อเมืองนอกทั่วโลกผม <laughs> ก็อาจจะไม่ไม่สามารถรู้ได้หรืออะไรอย่างนี้นะส่วนในตลาดใกล้ๆสมมติสมมติตลาดใกล้ๆตลาดเขมรหรือตลาดหาเหวอะไรเนี่ยที่มันใกล้ตัวพอจะรู้หน่อยยี่สิบเอ็ดปีอะไรเงี้ยพอจะเออ เออ เอาเป็นว่ามโนเอาแล้วกันมโนเอาแล้วกัน ก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ มันเหมือนการเล่นไพ่อะครับการเล่นไพ่เอ่อการเล่นไฮโลหรือการ เอ่อการละเล่นแทงหวยแทง แทงม้าหรืออะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่าม้าตัวไหนชนะเรารู้ว่าหวยเลขไหนจะออกเรารู้ว่าไพ่ใครเบอร์อะไร หรือไฮโลเลขอะไรเราก็มีโอกาสชนะครับ ทีนี้ทำไมโบรกเกอร์ถึงกินเงินเรา อ่าท่านลองคิดดูนะครับถ้าท่านเนี่ยเป็นเจ้าของโบรกเกอร์สสมมติสมมติว่าท่านเป็นเจ้าของโบรกเกอร์ ท่านเป็นเจ้าของโบรกเกอร์แล้วนะ ท่านก็จะวางแผนแล้วเฮ้ยค่าใช้จ่ายโอ้โห ตึกสำนักงาน นักวิเคราะห์ไอ้ไอ้นักวิเคราะห์เนี่ยต้องจ้างมันอยู่แล้วต่อให้มันเนี่ยเอ่อถ้าเรามีเงินไม่มากก็จ้างไอ้พวกกิ๊กก๊อกมาปั้นเอาหรือเราจะเห็นไอ้ตัวไอ้ตัวที่มันไอ้ตัวที่มันมีชื่อเสียงไอ้ตัวที่มันมันพูดแล้วก็ ประชาชนรักแล้วหลงมันอ่ะ ประชาชนและนักลงทุนหลงมันอ่ะก็อาจจะจ้างมันแพงหน่อยแต่แต่แต่ไอ้ไอ้นั่นก็เป็นเงินที่เราต้องจ่ายจ่ายจ่ายหนักให้กับพนักงานนะครับส่วนใน ส่วนใน ไอ้ฐานฐานฐานลูกค้าหรือฐาน ฐานข้อมูลลูกค้าหรือฐานวิธีการอะไรที่ที่ไอ้นักวิเคราะห์เนี่ยมันจะหาลูกค้าเข้าโบรกได้ มันมันมันก็ต้องมา present กับโบรกนะครับก่อนที่มันจะเอาเงินเดือนสูงๆมันก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันอ่ะมันมีวิธีการอย่างไรในการที่จะหลอกเอาลูกค้าเอ้ยไม่ไม่เชิญชวนเชิญชวนพวกนักลงทุนเข้ามาเปิดบัญชีใช้คำว่าเชิญชวนดีกว่าใช้คำว่าหลอกมันน่าเกลียดไปนะเออเอาเอาเป็นว่าเชิญชวนอ่ามันมีวิธีการของมันมันทำมาหลายสิบปีมันมีปากมีลิ้นมีวิธีการมีเสน่ห์มี มีอะไรของมันอ่ะมันมันก็ต้องมีครับเพราะว่ามันทำมาหลายสิบปีมันก็รู้ว่าไอ้นักลงทุนหน้าใหม่ที่มาจัดงานมาสัมมนาแต่ละปีหรือมาโอ้โหเชิญชวนไอ้อะไร เอ็กโปบ้าบอโปโปอะไรตามไปอะไรต่างๆสถานที่เออกระเลิกจัดงานใหญ่โตเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาในตลาดอะไรเงี้ยมันมีวิธีการของมันครับ เพราะมันเป็นอาชีพของมันอ่าสมมติว่านักวิเคราะห์นี่จ่ายมันหนักแล้วตอนนี้มาไอ้เจ้าน้องๆ marketing เอ้ยเอามันมานั่งกี่คนกี่กี่คนดีกี่อะไรดีเงินเดือนเท่าไหร่ขั้นต่ำเท่าไหร่และ ไอ้พวกที่พอหาลูกค้าได้ก็มีไอ้พวกที่ไม่มีปัญญาหาลูกค้าได้ก็มีนะครับไอ้พวกจบใหม่ๆครับไม่มีปัญญาเลยก็จะมารอรอส่วนบุญกับพวกนักวิเคราะห์หรือรอส่วนบุญจากพวกเอ่อเอ่อการจัดงานอะไรเงี้ยก็จะได้ลูกค้าไปไปอยู่ในบัญชีทีนี้มันมาจบตรงที่ว่า เมื่อโบรกเกอร์มันมัน มันมัน มันได้ลูกค้ามาแล้ว เฮ้ยเราวางแผนว่าเฮ้ยเอาสมมติอ่ะสมมติเป็นโบรกอ่ะเป็นโบรกอะไรอ่ะโบรก อ่ะโบรกเฮียแล้วกัน อ่ะโบรกเฮียไอ้โบรกเฮียเนี่ยมัน มัน มันหาลูกค้าได้ละแล้วมันมันมันดูแล้วเฮ้ยลูกค้าแม่งปีนี้แม่งได้มาละแม่งได้มาโห เฮ้ยร้อยคนเว้ยแต่ละคนแม่งมาเปิดบัญชีอ่ะสองล้านบ้างอ่ะห้าล้านบ้างอ่ะล้านหนึ่งบ้างเออต่ำกว่าล้านก็มีเปิดแสนเดียวก็มีไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกนักเล่นรายยิบย่อยราย รายใหม่ๆแสนหนึ่งหรือต่ำกว่าแสนยังมีเลยมันมันก็มีนะไอ้ บางคนเทรดทีเดียวไม่ถึงหมื่นก็มีครับสมัยก่อนก็บอกกำหนดค่าคอมต่ำกว่าหมื่นต้องคิดเท่านี้เท่านี้ก็มีมีมีก็ไม่เป็นไรอ่าตอนนี้สมมติอ่ะเออมีร้อยคนอ่ะสมมติอ่ะอ่าเป็นว่าล้านหนึ่งเฮ้ยเข้ามาร้อยล้านแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่ประมาณร้อยคน แม่งเปิดบัญชีกันแล้วโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะสมมติรวมแล้วแม่งร้อยล้าน เฮ้ยร้อยล้านเนี่ยเงินไอ้เงินก้อนนี้ที่ลูกค้าแม่งมาเปิดนี่เอาไงกับแม่งดีวะ เฮ้ยก็หาทางแดกแม่งเลยดิ แดกแม่งเอาไงดีอ่ะเฮ้ย เออเอ้ยงั้นเดี๋ยวกูไปให้พี่ชายกูแม่ง เป็นนอมินีเป็นอะไรแล้วก็ ซื้อหุ้นแม่งเลย ซื้อหุ้นแม่งตัวหนึ่ง เอาเป็นอะไรเดีย เอา เป็นหุ้นกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกเอาหุ้นกิ๊กก๊อกตัวนึง เฮ้ยอ่ะซื้อแม่งมาอ่ะเท่าไหร่ดิเฮ้ยไอตัวเนี้ยแม่งพอได้เว้ยซื้อซื้อได้แม่งเวลาไปพูดแล้วมันมีความน่าเชื่อถือมีอะไรก็หวานไปเวลาไปพูดที่ไหนเอ้ยคนมันรู้จักเว้ยอะไรเงี้ย ไอหุ้นธนาคารกิ๊กก๊อกตัววะเอาไอธนาคารกิ๊กก๊อกซื้อไว้อ่ะเจ็ดบาท ซื้อเจ็ดบาทเฮ้ยซื้อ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 มาเว้ยเฮ้ยร้อยล้านเนี่ย เออแม่งค่าจ่ายออฟฟิศค่าพนักงานค่าไอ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  marketing ไอไอค่านักวิเคราะห์ค่าแอร์ค่าคอมโอ้โหเบ็ดเสร็จแล้วแม่งปีหนึ่งไอ้ไม่ไม่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกูนี่แม่งต้องจ่ายอย่างน้อยสิบกว่าล้านเพราะงั้นกูต้องทำให้ได้อย่างน้อยยี่สิบล้านยี่สิบล้านทำไงเฮ้ยซื้อแม่งแล้วกูกูก็ต้องมีเงินของกูส่วนหนึ่งเฮ้ยโบรกเกอร์มันโบรกเกอร์มัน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 เปิดโบรกเกอร์ได้มันต้องมีเงินนะ แต่แต่มันมีเงินอยู่แล้วล่ะเพราะแม่งทำอยู่ในตลาดมาตั้งสามสิบสี่สิบปีแม่งก็มาจากไอ้ตัวเก่าๆไอ้ตัวเหี้ยๆงั้นน่ะแม่งก็มีโบรกเกอร์มันมีโบรกเกอร์มันอาจจะเปลี่ยนชื่อไปอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเป็นเจ้าของแหละ แม้กระทั่งไอ้ไอ้เจ้าของโบรกเกอร์นี่นะบางทีแม่งก็เป็นเจ้าของธุรกิจใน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 ประเทศนั่นแหละมันเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตในประเทศนั่นแหละแล้วมันก็มีเงินมาเปิดโบรกเกอร์เพื่อเป็นช่องทางของมันในการปั๊มเงินของมันเอ่อ ปุ๊บอ่ะเฮ้ยแม่งซื้อมาเจ็ดบาทเอา ซื้อเท่าไหร่อ่ะเอาสมมติซื้อแม่งก็แปดสิบล้านอ่ะ แปดสิบล้านเสร็จแล้วก็แล้วก็พยายาม พอถึงเวลาแล้วจะขาย หรือจะเอามาขายแม่งอ่ะ เฮ้ยบัญชีแม่งลูกค้าที่มีอยู่ในมือร้อยล้านก็หาทางให้แม่งซื้อให้หมดนั่นแหละก็คือให้นักวิเคราะห์แม่งออกบทวิเคราะห์ว่าไอ้ไอ้ไอ้หุ้นธนาคารกิ๊กก๊อกแม่งดีอย่างนั้นแม่งดีอย่างนี้ไอ้หุ้นธนาคารกิ๊กก๊อกมาแน่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห จากเจ็ดบาทมันจะต้องไป ไปเท่าไหร่เดียวไปสิบบาทแน่นอนเออหรือไปแปดบาทเก้าบาทแน่นอนออกบทวิเคราะห์ออกอะไรเสร็จแล้วก็ไอ้นักวิเคราะห์กับ โทรไปสั่งไอ้พวกไอ้น้องๆไอ้ marketing ไอ้ไอ้ทีมสายงานทั้งหมดของบริษัท เฮ้ยมึงบอกลูกค้า ให้ซื้อตัวนี้ไปเลย มึงเชื่อกูมาแน่มึงมึงโทรไปหามันเลยโทรไปหามันเลยอ่ะสมมติร้อยล้านแม่งซื้อหมดเลยแม่งซื้ออ่ะไอ้ช่วงนี้มันซื้อเราก็ขายดิอ่ะสมมติเรามีเจ็ดบาทเราขายแม่งเจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดบาทสามหลึงเจ็ดแปดบาทแปดบาทก็ดันแม่งไปเรื่อยๆจากแปดสิบล้านที่เราเก็บตุนไว้ก็อาจจะได้มายี่สิบล้านหรือร้อยล้านได้มากำไรมาอันนี้เป็นตัวเลขประมาณนะแต่ทำจริงอะมันมันคำนวณกันทำจริงมันก็ต้องคำนวณกันคำนวณกันอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คำนวณตัวเลขกันไอ้นี่ซื้อเท่าไหร่ถ้าจากร้อยล้านลูกค้าแม่งอาจจะไม่ซื้อหมดมันอาจจะมีตัวเหี้ยตัวดื้อลูกค้าที่แม่งไม่อยากซื้อหรือแม่งแต่มันก็มีลูกค้าที่โคตรโง่แม่งสั่งพอแนะนำปุ๊บแม่งซื้อทันทีแม่งซื้อทันทีเลยแม่งทำเป็นฟอร์มรวยฟอร์มรวยเงินมาฝากลูกค้ามามาฝากโบรกเกอร์มาฝากน้องๆไว้เฮ้ยเออมีอะไรก็ตัดสินใจแทนพี่นะซื้อไปเลย ไอ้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 ลูกค้าที่แม่งหน้าใหม่ๆหน้าโง่ๆแล้วแม่งทำเป็นรวยเนี่ยมันมีเยอะทำเป็นแบบฝากนะตัดสินใจแทนพี่เลยแม่งก็โดนโดนจนหมดตัวแหละ มันก็ทำกันอย่างนั้นนั่นแหละเฮ้ยแดกเงินแดกเงินลูกแดกเงินลูกค้าที่แม่งอยู่ในโบรกเนี่ยมันมันเป็นของที่แน่นอนที่สุดแล้วส่วนไอ้ไอ้ไอ้เรื่องที่จะตลอนตลอนอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าแม่งจะรอตามมีตามเกิดว่าร้อยล้านเนี่ยให้แม่ลูกค้าแม่งตัดสินใจเองแล้วกันให้มันไปคิดเองให้มันไปเออเองให้มันให้มันไปสืบเองแล้วซื้อหุ้น มึงลองคิดดูนะว่า มึงปล่อยให้มันทำอย่างนั้นได้เหรอถ้ามึงเป็นเจ้าของโบรกเกอร์มึงปล่อยให้ให้ลูกค้าแม่งคิดเองแล้วเมื่อไหร่มึงจะได้ค่าคอมแดกล่ะ แล้วแล้วเมื่อไหร่มึงจะได้เงินมันมาแดก เพราะงั้นมึงต้อง กุยทางวางแผน แดกแม่งเข้าไปเลยใช่ป่ะถ้ามึงเป็นเจ้าของโบรกเกอร์มึงก็ต้องหาทางวางแผนต้องแดกแม่งเข้าไปเลยแดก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 มันเข้าไปพฤติกรรมมันเงินมันมันอยู่ในมือเราแล้วอ่ะมันอยู่ในมือโบรกเกอร์แล้วอ่ะตอนนี้ เมื่อทำไปนานๆแม่งก็ ก็ต้องมีเพื่อนฝูงโบรกเกอร์อื่นเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยกูกูกูโบรกเหี้ยเหี้ยหนึ่งมึงโบรกเหี้ยสองมึงโบรกเหี้ยสามเฮ้ยมันร่วมมือกันเด้เออมึงโยนไปกูโยนมามึงโยนไปโยนมามึงโยนไปโยนมาไอ้เหี้ยก็ลุมแดกแม่งเข้าไปเลยใช่ป่ะ <laughs> มันมันก็เป็นวิธีการ แต่แต่แต่ในขณะที่มันแดกเนี่ยหุ้นมันก็จะมีการขึ้นใช่ไหมมันก็จะมีการขึ้นไล่จากเจ็ดบาทมาโน่นมานี่สมมติถ้าเราเป็นนักนักนักเล่นคนอื่นๆหรือหรือหรือเราเป็นนักเล่นที่ที่นอก เราอาจจะเปิดบัญชีกับโบรกโบรกที่เป็นธนาคารมันมันก็จะไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นไอ้โบรกธนาคารมันก็จะไม่ยุ่งกับไม่ไม่ยุ่งกับมึงเลยมัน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 เปิดเพื่อรองรับให้มึงมึงมีบัญชีเล่นหุ้นเท่านั้นเองใช่ไหมเพราะว่าสถาบันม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 ีรายได้จากทางอื่นเยอะแยะมันไม่ได้เป็นโบรกเกอร์ตรงๆใช่ไหมเออมันเป็นอย่างนั้นมันมัน เพราะงั้นแบบในช่วงที่มันขึ้นมันไอตัวนั้นขึ้นไอตัวนี้ลงไอตัวนั้นขึ้นตัว ถ้าเรามีวิชาเรามีวิชาดวงดาวเรามีวิชาโหราศาสตร์เราคำนวณได้ ตอนนั้นมันขึ้นลงทั้งวันขึ้นลงแม่งสามสี่ร้อยตัวขึ้นลงแม่งขึ้นลงชิบหายนะมันยิ่งดีเพราะเราคำนวณได้ว่าตัวไหนจะขึ้นจะขึ้นถึงเวลาไหนจะลงลงถึงเวลาไหนเรามีวิชาเราดูอยู่ข้างนอกเราเล่นกับมันได้เพราะงั้นใครแม่งจะหลอกแม่งจะต้มแม่งจะตุ๋นมันก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้มีเวทีเข้าไปเล่นเราจะได้มีสนาม สนามเงินห้าหกหมื่นล้านต่อวันเข้าไปเล่นเข้าไปหยิบเข้าไปได้เงินมาจากสิ่งที่เราล่วงรู้อนาคต คุยแล้วก็เดี๋ยวถ้าคุยยาวไปเดี๋ยวคนคนจะไม่ฟังเราคุยทีละสั้นๆนะครับบางคนบอกทำไมอาจารย์มึงมึงไม่คุยไปแล้วสามสิบนาทีโอ้ยมันไม่มีใครฟังครับคนสมัยนี้ก็บอกว่า ไม่อยากฟังเรื่องคนอื่นหรือไม่อยากฟังเรื่องอะไรที่มันนานๆเอาสั้นๆที่ไม่แน่ก็อาจจะสั้นๆแล้วก็ ให้มันได้ใจความฉุบๆๆไปเลยนะครับอืม